C เจอยัง C คือง่ายๆโค้งๆแค่นี้เอง C
C
ลูกหาลูกมองด้วยนะคะ เจอหรือเปล่า
เจอ
ใส่ลงไปในเชือก C โอเค ต่อไปตัว D dog
D dog.
D dog โอ้โห D dog หาเร็วมากเลย โอเค เอานะ คุณไม่เปลี่ยนแล้วนะคะ U
U.
U เจอยัง U
U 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 U.
U โค้งโค้ง U เอาเร็วหาให้เร็วขึ้นลูก U เจอยัง U เจอเปล่า U ใช่เปล่า ดูซิเหมือนไหม
ไม่ใช่
U มีไหม มีไหมเนี่ย ใกล้ๆมือดูสิคะ ฟ้าหาเร็วลูก พี่ฟ้าหาช้านะ U เจอยัง U เจอไหม โอเค ตัวต่อไป ดึงอึ๊บ ต่อไป
พ่อ
A N
เอเอ
A N
มด
โอ้ย เมื่อกี้เกือบถึงแล้ว โอเค